เท
เอามา
ให้เพื่อนดู อุ้ย
โอ้โห
แต่ว่า โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มีหลายสีนะ อันนี้เมื่อกี้ไปมามีอยู่หลายสีสีฟ้าสีเขียวสีอะไรก็มีเยอะแต่น้องบีมเขาเอาสีเหลืองมา
อ่ะใส่ใหม่ใส่ใหม่อ่ะบีมใส่ให้เพื่อนๆดู
ใส่ ค่อยๆใส่ ไม่แตก ใส่
โหแจ๋วว่าบีม
สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้มีของเล่นใหม่ร้าน20 บาทเป็นสลาม มีตัวแมงป่องอยู่ข้างในด้วย
20 บาทเหรอซื้อมา
ใช่อะไร 20 บาทไปลองแกะดูข้างในเป็นแบบไหนนะ
โหถูกเนอะ แกะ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 บีมแกะปะ
นี่
เทได้ปะแล้ว
น้องบีมดูสิอุ้ย
เฮ้ยมันเป็นน้ำปะเนี่ย
เป็นแบบสลามยืดๆอ่ะ
โอ้ มาดูบีมเทออกมาแล้ว
ว้า
อุ้ย อุ้ย <laughs> ตัวอะไรอะบีม
มีตัวอะไรเนี่ย โอ้โห
เฮ้ยแจ๋วว่า
เป็นสลามเป็นน้ำเนี่ย
แต่คันนี้ว่ามันคงดึงเอาแมงมุมออกมาได้นะสลามเขียนว่าเขียนที่กล้องว่านิวสลามอ่ะเขาเขียนไว้อ่ะ
สลามแบบใหม่
นี่ไงหลุดออกมาแล้ว
ก็จับไปมันก็จะเป็น
บีระวังนะ ติดมือบีม
ไม่ติดนะ ก็เหมือนสลามแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำมากกว่า
มันจะเหนียวข้นนะ
อุ้ยน่ากลัว
น่ากลัวอ่ะลองใส่ลองใส่ ในแก้วแล้วให้บีม
น้องบีมลองเก็บใส่ดิเก็บ
และให้บีมเก็บใส่แก้วก่อนละ
ลองเก็บน้ำใส่ดิว่าเก็บเข้าไปได้ไหม
เก็บแล้วเทออกมาให้เพื่อนๆดูใหม่น้องบีม เท
เอามา
ให้เพื่อนดู อุ้ย
โอ้โห
แต่ว่า โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
มีหลายสีนะ อันนี้เมื่อกี้ไปมามีอยู่หลายสีสีฟ้าสีเขียวสีอะไรก็มีเยอะแต่น้องบีมเขาเอาสีเหลืองมา
อ่ะใส่ใหม่ใส่ใหม่อ่ะบีมใส่ให้เพื่อนๆดู
ใส่ ค่อยๆใส่ ไม่แตก ใส่
โอ้โหแจ๋วว่าบีม อันนี้ถ้าเด็กเล็กเหมือนน้องบีมนะน้องบีมยังไม่3 ขวบเนี่ยพ่อแม่ต้องคอยอยู่ด้วย ว่าเสี่ยวเขากินเข้าไป
เอ็มไอ
แม่
เอ็มไอ
เทสูงสูงบีมเทสูงสูงนี่ยกสูงสูงสูงนั่นแหละนั่นแหละ โอ้ย
แล้วหนูปลานี่ทิ้งมือ
โอ้โหโอ้โห นี่เหลืองเหลืองลุดไปตรงนู้นแล้วมาประกอบรวมกันเร็ว มันจะแบบ ยืดเป็นน้ำกว่าเนอะอันนี้เนาะสลามอะ ตอนนี้รู้สึกว่าสลามมันจะแตกสายพันธุ์มาหลายพันธุ์เหลือเกินนะแบบนู้นแบบนี้เยอะหมด
เล่นได้แต่คืออย่าแบบว่าให้เล่นบ่อยหลายครั้งพอมันเริ่มแบบ ดำแล้วอ่ะ
สกปรกดำๆอะ
ทิ้งไป
ทิ้งเลย
มันจะสกปรกเล่นเสร็จก็ต้องไปล้างมือด้วยนะคะ ต้องคอยดูน้องๆนะแม่เอาเข้าปาก
บีม
เอามาอีกรอบ
เอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่
รอบหนึ่ง
บีมดึงช้าๆดิดึงช้าๆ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 อุ้ย
เดี๋ยว แม่ อ้าวดึง
ดังแบกแบกเนี่ยเหมือนอ้วกเลยสลามอ้วกแบก บีมอะไรเนี่ยบีม เล็งเละหมดเลย
เอาสำหรับสลามนะคะ แบบนี้นะคะ น้องๆคนไหนเคยเล่นบ้างคะอย่าลืมพิมพ์บอกกันใต้คลิปวิดีโอนี้บ้างนะคะ น้องบีมจะได้รู้นะ ว่าใครเคยเล่นบ้าง โอ้ยืดเลย นึบๆเลยอ่ะ
อุ้ยกระเด็น
เด็กๆชอบเล่นอ่ะมันนึบๆ
<laughs> ฟินฟินฟิน